สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติงนะครับผมไม่ได้ถ่ายเหรียญกษาปณ์มานานมากแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวเราวันนี้มาชมเหรียญกษาปณ์สวยๆที่เป็นเหรียญกษาปณ์ในดวงใจผมอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก1บาทนะครับมูลค่า1บาท F.A.O โปรยข้าวปี 2520 นะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับอันนี้เป็นหนังสือกษาปณ์ เมืองสยามนะครับก็จะบอกรายละเอียดนะครับว่าเหรียญนี้สร้างเท่าไหร่นะครับ เหรียญเนี้ยมีอยู่2แบบนะครับเนี่ยนะครับเพื่อนๆคือเหรียญขนาดใหญ่นะเนี่ยออก4พฤษภาคม 2520 นะครับชนิด150บาทในยุคนั้นนะครับจะเป็นเนื้อเงิน35มิลลิเมตรนะครับ ก็ 50,000 เหรียญนะครับ ส่วนเหรียญบาทเนี่ยของวันนี้นะครับเพื่อนๆเป็นคิวโปนิกเกิลนะครับ1บาทนะ ออกวาระเดียวกันนะครับขนาดก็25มิลลิเมตรนะครับสร้างแค่2ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับสร้างไม่เยอะนะครับถ้า2ล้านเหรียญเนี่ย ถือกันคนละไม่กี่ร้อยเหรียญก็หมดแล้วนะครับที่ผมชอบเหรียญนี้เป็นพิเศษนะครับนี่ผมซิลเก็บมาอย่างดีเลยเพราะว่าเป็นเหรียญที่แบบสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับ หรือว่าในหนังสือเขาจะเรียกว่า UNC แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับคือ UNC ก็คือยังไม่ผ่านการใช้นะ เนี่ยตั้งแต่ตอนหนังสือออกมานะครับจากเหรียญละบาทเนี่ยกลายเป็นเหรียญละเกือบ200นะครับแล้วขึ้นไปหลายเลยนะครับจากนั้นนะในช่วงปี59อะไรช่วงนู้นนะครับขึ้นไปหลายๆเลยนะครับ อันนี้ผมเก็บมานานนะเหรียญนี้นะครับ ที่ผมชอบเหรียญนี้เป็นพิเศษนะครับเพราะว่า เป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่9นะครับพระองค์ท่านกำลังโปรยเมล็ดข้าวอยู่นะครับเพื่อนเห็นไหมครับเมล็ดข้าวนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมีในหลวงรัชกาลที่10นะครับตอนที่ยังทรงพระเยาว์นะครับพระองค์ท่านถือพานนะครับแล้วก็ในข้างในเนี่ยจะมีพันข้าวนะครับ ก็ยืนอยู่ข้างๆประทับยืนอยู่ข้างๆในหลวงรัชกาลที่9นะครับผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับการที่ ขอใช้คำมันธรรมดานะครับว่าเหมือนพ่อลูกเนี่ยส่งต่อความอุดมสมบูรณ์ของ แผ่นดินเนี่ยนะครับให้กับลูกหลานต่อมาอะไรอย่างเงี้ยนะความรู้สึกผมเวลาเห็นรูปเนี้ยนะผมจะรู้สึกแบบนั้นนะครับเห็นไหมครับผิวยังเป็นแบบประกายน้ำทองแบบ สวยๆอย่างเงี้ยอยู่เลยนะครับขอบก็จะเป็นขอบ เฟืองแบบนี้นะครับเป็นตามแบบเหรียญกษาปณ์ถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกเห็นไหมครับเพื่อน เหรียญเขาจะแบบหัวก้อยจะตรงกันนะครับเนี่ยนะครับพอเราพลิกมาด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระแม่โพสพนะครับ นั่งอยู่แล้วก็มีคำว่า1บาทนะครับ F.A.O. พ.ศ. ที่จะสร้างก็คือ 2520 แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมความเป็นผิวน้ำทอง ยังไม่ ผ่านการใช้ก็จะประมาณนี้นะครับหรือจะเรียกว่า UNC นะครับ ขอบเฟืองก็ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆสร้างแค่2ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะ น้อยมากๆนะครับถ้าเทียบกับเหรียญกษาปณ์ที่สร้างเป็นหลายๆร้อยล้านเหรียญนะ เดี๋ยวลงกล้องสักนิดนะครับ นี่นะครับ ชอบมากนะครับเหรียญนี้ผมรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินเรานะ เนี่ยนะครับก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับพระองค์ท่านกำลังแบบ โปรยเมล็ดลงใน น่าจะเป็นแปลงนาทดลองในสวนจิตรลดานะครับ ที่พระองค์เอามาทำเพื่อนำความรู้ไป กระจายต่อให้กับประสบนิกรของพระองค์เนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ เห็นไหมเม็ดข้าว เนี่ยนะครับ กำลังลอยออกมาจากพระหัตถ์ของพระองค์นะเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเขียนว่าประเทศไทยนะครับ พระพักตร์ของพระองค์ก็ประมาณนี้นะเนี่ยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็น ในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งตอนนั้นพระองค์ยังทรงพระเยาว์อยู่นะครับ ก็ถือพานนะครับเนี่ยแล้วก็ยืนประทับยืนอยู่ข้างๆในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ในพานก็จะมีพันธุ์ข้าวเนี่ยนะครับเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงใช้โปรยนะครับ ก็แบบ เหมือนการส่งต่อความอุดมสมบูรณ์จากพ่อสู่ลูกนะครับ สืบทอดกันไปเรื่อยๆนะครับ ในแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้แบบประเทศไทยของเรานะครับ เนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายสักหน่อยพอดีเจอมาพอดีนะครับ ไม่ได้ถ่ายเหรียญกษาปณ์มานานมากอันนี้ฮะเป็นสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ แบบนี้นะ ส่วนด้านหลังนะครับเพื่อนๆด้านหลังเนี่ยก็จะเริ่มจาก มูลค่าเหรียญนะครับ ก็คือ 1 บาทในยุคปี 2520 นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นรูปพระแม่โพสพนะครับ ถือรวงข้าวชูขึ้นนะครับ ดูไปก็คล้ายนางกวักเหมือนกันนะครับ แต่เป็นพระแม่โพสพนะครับ แล้วก็ชูรวงข้าวนะครับรวงข้าวเรียงเม็ดอยู่ เลยเหนือศีรษะไปนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับผิวเป็น ประกายน้ำทองนะครับ เพราะว่าไม่ได้จับเลยแล้วก็ซีลเก็บมานานนะครับหลายๆสิบปีนะ เหรียญที่แบบสภาพไม่ผ่านการใช้ก็จะหายากนะครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างแบบเนี้ยพอเขาไม่ผ่านการใช้เห็นไหมครับ เขาจะมีความเป็นลุ้งลุ้งทองทอง เนี่ยนะครับ FAO นะครับ ก็เป็นองค์การอาหารนะครับ นี่นะครับพ.ศ.ที่จะสร้างก็คือ 2520 นะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูขอบเฟืองสักนิดขอบเฟืองก็ปกตินะครับ เหรียญสตางค์ทั่วไปก็จะมีขอบเป็นเฟืองแบบนี้นะครับลงกระสาบสร้างมาก็จะปลอมแปลงได้ยากนะครับ ถ้ามาทำบล็อกข้างนอกเนี่ยก็จะทำเฟืองออกมาไม่ได้สวยงามแล้วก็เป็นระเบียบแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่คือเฟืองที่แบบปั๊มมาจากโรงกษาปณ์ของประเทศไทยนะ ก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวกลับไปดูด้านหน้าสักนิดนึงนะครับ ก่อนจะจบคลิปนะ นี่นะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 10 สมัยยังทรงพระเยาว์ถือพานอยู่เป็นพันข้าวอยู่ข้างในนะ และในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านก็ทรง นะกำลังโปรยเมล็ดพันธุ์ข้าวไปในนานะครับ แปลงทดลองน่าจะเป็นที่สวนจิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนเคยเห็นมีรูปนี้นะครับ ภาพรูปเนี้ยแล้วเอามาก่อนจะมาแกะเป็นแม่แบบนะครับ ก็จะประมาณใกล้เคียงอันเนี้ยนะครับ เนี่ยนะเห็นไหมครับพระเกศาก็เป็นรอนเห็นสวยนะ เหรียญกษาปณ์ถึงจะ ตื้นนะครับ แต่ก็มีความคมชัดลึกนะครับ เพราะสร้างมาจากโรงงานกษาปณ์นะครับ ก็ค่อนข้างจะส่องแล้วก็สะสมง่ายนะปลอมแปลงยากนะครับ ก็เป็นข้อดีของการสะสมเหรียญกษาปณ์นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ สั้นๆวันนี้สำหรับเหรียญโปรยข้าว F.A.O. ปี 2520 นะครับ ที่มีทั้งในหลวงรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 อยู่ในเหรียญเดียวกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ